ทริปนี้รู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ทริปนี้ดีใจมากที่ได้มาซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเมื่อคราวที่แล้วที่เรามาเนี่ยฝนตก แล้วเราไม่ได้ไปดูวิวข้างนอกเลยวิวหลักล้านที่ว่าเนี่ยเราไม่เห็นเลย เพราะฉะนั้นครั้งนี้เราจะต้องมาแก้ตัวค่ะ วันนี้มาทั้งหมดเจ็ดท่านค่ะ ใช่แต่ทั้งทีมมา สิบแปด ค่ะ
วันนี้รู้สึกอย่างไรกับทริปนี้บ้างคะ
โอ้โหทริปนี้ตื่นเต้นนะคะ เพื่อนๆเยอะแล้วเราก็สนิทสนมกันดี ก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยครั้งหน้ามีเราก็มาอีกค่ะ
งานนี้ต้องมีเราทุกครั้งค่ะ
ค่ะ รู้สึกอย่างไรกับทริปนี้บ้างคะ
ทริปนี้นะครับบอกได้เลยว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราอยากมามากๆนะครับ เราตั้งใจมากๆที่จะมาร่วมงานครั้งนี้นะครับ เนื่องจากว่าตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วนะครับที่ได้มาเนี่ยรู้สึกว่าประทับใจมากๆนะครับ ทุกอย่างทั้งบรรยากาศแล้วก็ทั้งสถานที่ที่นี่เองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งอาหารหรือว่าทุกคนที่มาร่วมงานด้วยกันเนี่ยรู้สึกว่าทุกอย่างมันมีความสุขมากๆครับดีใจมากที่ได้มาเป็นครั้งที่สองครับ
ค่ะ ชื่อคณิษฐานะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้น เพราะว่าจริงๆ ก็มีพี่ๆ น้องๆ ที่รู้จักกันมาบ้างแล้ว แล้วก็มีทีมใหม่มา ก็รู้สึกดีใจค่ะ ได้มาร่วมทริปตรงนี้แล้วมีทั้งผู้บริหาร มีทั้งพี่ๆ ที่เป็น Director Manager เราเพิ่งมาเรียนรู้ และวันหนึ่งเราก็จะเป็นหนึ่งในนั้นที่ประสบความสำเร็จเช่นกันค่ะ
ค่ะ รู้สึกอย่างไรบ้างคะกับทริปนี้
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็อบอุ่นมากแล้วก็ตื่นเต้นมากค่ะ ต้องบอกว่าไม่เคยมาอยู่ในบรรยากาศที่อยู่ในตึกสูงที่ติดลำดับในประเทศไทยเลยนะคะ วันนี้ดีใจมากค่ะ
อากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ โอ้โหสุดยอดมากสิ่งที่เรารอคอยจริงๆปีที่แล้วนะคะเราตั้งใจว่าเราจะอยู่ข้างนอกแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วฝนตกก็เลยบอกว่าไม่ยอมหรอกเดี๋ยวปีหน้าเราต้องมาอีกก็เลยมีวันนี้เกิดขึ้นค่ะทริปครั้งนี้จริงๆแล้วอะค่ะต้องขอขอบคุณบริษัทจริงๆบริษัทตั้งใจตั้งใจอยากจะ คืนความสุขให้กับสมาชิกพยายามทำทุกวิถีทางที่ว่าให้พวกเราได้ได้มาเจอบรรยากาศที่เราตั้งใจไว้เมื่อปีที่แล้วนะคะก็มาเจอตรงนี้ให้ได้ มาก็ไม่ผิดหวังค่ะก็ ก็มีความสุขมากแล้วก็มีความสุขที่เห็นทีมงานทุกคน มีความสุข
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เพราะที่แรกนึกว่าจะมีฝนก็โชคดีนะคะ ว่าปีนี้เราได้นั่งฝั่งวิง วิวสวยมากค่ะ แล้วก็บรรยากาศดีอาหารก็ไม่เพี้ยนเพี้ยนไปจากปีที่แล้วอร่อยมากๆค่ะ
บรรยากาศอาหารรู้สึกยังไงบ้างคะ
อร่อยมากครับ ตอนนี้ผมยังไม่หยุดเลย <laughs> เริ่มแล้วอร่อยมากครับ ขอบคุณ FMP มากครับ
รู้สึกทริปนี้ดีมากค่ะ มาสองทริปแล้วที่ใบหยกเนี่ยดีมากๆเลย อาหารอร่อยค่ะ
วันนี้รู้สึกดีใจมากค่ะ ก็บริษัทให้เกียรติ แล้วก็อาหารก็อร่อยบรรยากาศก็ดีทุกคนเป็นกันเองค่ะ ต้องขอบคุณบอสเอกขอบคุณบอสโจ ขอบคุณบริษัท FMP ของเราค่ะ
โอเคครับ สวัสดีนะครับทุกท่านครับสำหรับทริปนี้นะครับชั้น แปดสิบเอ็ด ใบหยกทริปของเราก็ถือว่าเป็นทริปแรกนะครับของบริษัท FMP หรือว่า Food Magic Plus ของเรานะครับวันนี้ก็เกือบร้อยชีวิตนะฮะที่ได้เดินทางมาทริปนี้กันนะครับก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีนะครับสำหรับคนที่ผ่านทริปทุกท่านเลยนะครับอย่างที่บอกครับว่า FMP ปีนี้นะครับจะเป็นปีแห่งการเฉลิมฉลองนะครับเป็นปีแห่งการสร้างผลลัพธ์นะครับเพราะฉะนั้นรอติดตามทริปต่อไปนะครับรับรองว่าอยู่กับ FMP สนุกมันและก็มีความสุขแน่นอนครับ